ครับตอนนี้ก็ได้มาถึงบริเวณนอกรอบนี้แล้วเนี่ย ก็เดินมาก็ไกลอยู่นั่นนะ หลาย กิโลเนี่ยดูดิรอบพระธาตุเนี่ยพระธาตุอยู่ตรงนี้นะ พระธาตุอยู่ตรงนี้เนี่ย เดินมาตามเส้นทางนี้ มีหลายแยกหลายเส้นทางเหลือเกินครับบางทีไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วพระธาตุรอยพระบาท อีกข้างหนึ่งอยู่ที่ไหนไม่รู้แล้วมีถ้ำก็อยู่ที่ไหนไม่รู้ฮะ ก็มาเข้ามาลึกแล้วเนี่ยบริเวณนี้เป็นป่า ล้วนๆฮะก็ไฟไหม้ ก็เดินมาเกือบรอบ ภูเขาลูกนี้แล้วนะ ได้พอจะได้รอบแล้วเนี่ยก็อ้อมมานี่ฮะอ้อมมาภูเขานี่มานี่ ก็ยังไม่เจอแม้ถ้ำเจอเทิมอะไรที่ เขาว่าเลยนะ จะมาเองนะ ก็ ยังไม่เห็นอะไรเจออะไรเลยตอนนี้ ก็ลมก็เย็นนะเป็นลมเย็นบ้างลมร้อนบ้าง ต้องพกไม้มาด้วยนะไม้ กันเสือกัน ปะ สัตว์ ที่ไปส่งร้ายนะอันนี้เขาเรียกเขา ชาวบ้านเขาบอกว่ามีเสือนะไปรอดเข้ามา ดูเป็นเนี่ยนี่มันก็โล่งๆเงี้ยฮะ ไม่รู้ว่า จะสิ้นสุดที่ไหนเส้นทางเนี่ย ก็ไปเข้าก็เข้ายิ่งเข้ายิ่งลึก ขึ้นมากแล้วก็ไม่เจอร่องรอย อะไรเลยนะ ครับ ไม่รู้มันจะไปจบอยู่ที่ไหน นะ มีแต่ นะก็เป็นอย่างเงี้ย เข้าป่าเข้าภูเขาเข้าดอย ขึ้นภูเขา อย่างเงี้ย ไปเรื่อย อ้อมภูอ้อมพระธาตุอยู่ตรงนี้ นะก็ มันคล้ายกับว่านี่ครับ เป็นดอยแนวยาวอย่างเงี้ยฮะเห็นไหม เป็นแนวยาวนะพระธาตุไม่ใช่เป็น ดอยภูเขาตัวนี้ไม่ใช่เป็นภูเขาที่ แบบภูเขาโดดเดี่ยวนะ มันเป็นเนี่ยภูเขาแนวยาวนะยาวถึงนู่นฮะเท่าที่สังเกตดู นะ อาจจะยาวมาอ้อมมานี่ฮะ สิ้นสุดอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห ลมครับลม ไป เรื่อย ลมก็แรงนะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเท่าไหร่ ก็ยิ่งลึกขึ้นเรื่อยๆ อะไรครับนั่น เหมือนจะมีป้ายติดต้นไม้บอกลำต้นไม้บอกนะ ไม่รู้เป็นป้ายอะไรนะต้องเข้าไปดู ให้แน่ใจนะ ก็หวาดกลัวเสือเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ว่าเสือมัน ซุ่มหรืออะไร ก็เนี่ยอะไรฮะเห็นว่า เขตอุทยานแห่งชาติครับ เขตอุทยานแห่งชาติ โอเคเราไม่เข้าไปดีกว่านะฮะ เขตอุทยานแห่งชาตินะฮะ โอเค เรามาถึงเขต อุทยานแห่งชาตินี่ ให้เราเข้าออกดีกว่าฮะเดี๋ยวเผื่อ อะไรไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเขาก็อาจจะหาว่าเราปลอมอะไรมาโดน ปืนโดนอะไรไม่ นี่ <laughs> ตายเลยครับฟรีนะเนี่ย เรากลับดีกว่าเรามาผิดน่าจะมาผิดทาง ก็จุดเป้าหมายว่าจะมาหาถ้ำอะไรครับ ก็ไม่ได้เจอถ้ำนะ ก็นู่นเป็นเขตอุทยานแห่งชาตินะ เดี๋ยวขอพักร่มตรงนี้ก่อน มีธาตุอยู่ตรงนี้นะฮะ ธาตุอยู่มุมนี้ ให้ดูรอบๆภูเขา นะครับ เมื่อกี้ไปทางนี้เป็นเขตอุทยานแห่งชาตินะครับที่เขียนข้อความ ป้ายข้อความติดบนต้นไม้นะฮะ โอเคเราไม่เข้าไปนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอะไรจะ บันทึกให้ทราบความเคลื่อนไหวอีกทีนะครับครับก็ ในระหว่าง ภูเขานะฮะ เดินมาเมื่อกี้นะครับสักพักหนึ่งได้สักพักหนึ่งนะระหว่างภูเขาต้นนี้กับภูเขาฝั่งตรงข้ามนะครับนี่ครับ ก็เป็นภูเขา อันนี้ไม่รู้จักว่าเป็นภูเขาอะไรนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามนี่นะตามนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงฝั่งซ้ายตรงฝั่งขวามือนะเป็นถ้ำเป็นภูเขาชื่อว่า เป็นภูเขาขึ้นไปบนพระธาตุนะครับ ครับแล้วก็ อีกฝั่งตรงข้ามหนึ่งก็เป็น ภูเขาธรรมดาเหมือนกันก็คล้ายๆคลึงกันนะ ก็แค่นี้เองนะ ก็สูงพอๆกันนะภูเขาฝั่งทางซ้ายกับฝั่งทางขวาเนี่ย เพราะว่าภูเขานี่มันเนี่ยครับอ้อมมาอย่างนี้ครับ เนี่ยมันลากยาวเอ็นมายาวหน้ามาอย่างเงี้ยครับนี่ก็เป็นภูเขาอีกฝั่งหนึ่งที่นี้ฮะ นี่ครับ นะทีนี้เราไปต่อครับ ตอนนี้เรามาหาถ้ำนะครับที่ศรัทธาญาติโยมเขาว่า กันศรัทธาชาวบ้านเขาว่ากันก็ มาหาถ้ำก็ยังไม่เจอนะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่ได้บ่งบอกเป็นจุดอะไรที่แน่นอนชัดเจนนะครับเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกครั้งความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง
ครับตอนนี้ก็
มาอีกแยกหนึ่งตรงนี้ฮะขึ้นบนเดินมาบนพระธาตุโน่นนะครับ เดินมาลงเดินมานี่ก็ มาค้นหาถ้ำที่ว่าเดินมาก็จะเห็น เจอตูบครับ ก็ ตัวงูเหมือนกันนะเนี่ย เดินมา ตูบครับ ตูบร้างนะครับ แค่นี้ ไม่ได้ไปไหนเลยนะ ก็เจอตูบอย่างเดียว นั่นนี่ นะครับอันนี้ก็ อาตมาก็ได้เข้าป่านะเพื่อที่จะหาถ้ำ ที่เล่าลือของ ชาวบ้านละแวก ใกล้ๆเคียงแถวนี้นะครับก็ไม่ได้เจอถ้ำนะ ก็ตอนนี้ ครับ ก็ เส้นทางนี้นะฮะก็ สามารถที่จะไปบนพระธาตุนะฮะบนพระธาตุได้นะฮะ เดินไปตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายไปเรื่อยเลาะข้าง เนินภูเขาไปนะก็ขึ้นพระธาตุพระธาตุที่นั่นนะเพิ่งกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์นะ โอเคตอนนี้ก็อันนี้จะกลับแล้วนะเพราะว่า มอ ตามหาถ้ำนะนี่ว่าไม่เจอนะ นี่ ตอนนี้ ทางเส้นทางมีหลายเส้นทางมากเหลือเกินนะจน พอทางเส้น อีกเส้นทางหนึ่งไปแล้วไม่เจออะไรเจอแต่ตูบนะก่อนหน้านี้เจอแต่ตูบ ไปสิ้นสุดอยู่แค่นั้นตูบนะ มีป่ากล้วยไม่กี่ต้นนะแค่นั้นนะกลับมาอีกเส้นทางหนึ่ง ก็ <laughs> ไม่ยิ่งไกลเป็นหลายไมล์หลายกิโลนะ ก็ ยังไม่พบอะไรเพราะว่าชาวบ้านว่า มีภูเขา มีถ้ำ อยู่ใกล้ๆอันนี้แหละก็เดินไปก็ได้อะไรเงี้ยก็ ไม่เจอนะฮะ โอเคตอนนี้ร้อนนะก็ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าไงก็ จะ ติดตามอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ก็ ขอ ตามไปเดินตามเส้นทางดอยนี้ก่อน โอเคครับตอนนี้ไม่เจอไม่มีถ้ำ หาถ้ำไม่เจอ อันนี้ก็เป็นหุ่นนี่อยู่นี่ นะ <laughs> เมื่อกี้ไปถึงโน่นนะภูเขา สองลูกนะฮะที่อีกลูกเล็กกายภูเขา ลูกใหญ่นะไม่เจอ อันนี้จะกลับละนี่ ธาตุอยู่ฝั่งนี้นะ มาไกลมากนะหา